สจล.จัดงานสถาปนา ก้าวสู่ปีที่ หกสิบหก จุดประกายนวัตกรรมอนาคตผ่าน ลาดกระบังนิทรรศน์ หกสิบเก้า เวทีโชว์นวัตกรรมและเทคโนโลยีอนาคต สู่การขับเคลื่อนสังคมไทยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดงานวันคล้ายวันสถาปนา ก้าวสู่ปีที่ หกสิบหก ตอกย้ำความก้าวหน้าตลอด หกสิบห้า ปีที่ผ่านมาพร้อมเดินหน้าตามวิสัยทัศน์ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม และมุ่งเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกสู่สังคมไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ในโอกาสนี้ยังได้ประกาศเตรียมจัดงาน ลาดกระบังนิทรรศน์ หกสิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นเวทีแสดงผลงานนวัตกรรมแห่งอนาคตและเปิดโอกาสให้ประชาชนได้สัมผัสงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ ซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สจล.การจัดงานสถาปนา ก้าวสู่ปีที่ หกสิบหก ประกอบด้วยพิธีสักการะพระนิรันตรายและพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่พิธีทำบุญตักบาตรพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินธรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชการจัดงานสถาปนาครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จของสถาบันตลอดกว่า หก ทศวรรษที่ผ่านมารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ คมสันมาลีศรีอธิการบดีสจลอ กล่าวถึงทิศทางนโยบายและวิสัยทัศน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าสถาบันมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการก้าวสู่การเป็น Smart University ในทุกมิติโดยเน้นการสร้างระบบนิเวศ Ecosystem ที่เอื้อต่อการใช้เทคโนโลยีขั้น พร้อมเดินหน้าสู่การบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality ภายในปีคศ ศูนย์จุดสองศูนย์ห้าศูนย์ ต่อยอดสู่การสร้างมหาวิทยาลัยต้นแบบด้านนวัตกรรมและความรับผิดชอบต่อสังคมในระดับประเทศรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ คมสันมาลีศรีอธิการบดี สจล.กล่าวถึงจุดประสงค์การจัดงาน ลาดกระบังนิทรรศน์ หกสิบเก้า ด้วยว่าเพื่อเปิดพื้นที่แสดงศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีกระตุ้นการลงทุนและการพัฒนาผลงานที่สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล งาน ลาดกระบังนิทรรศน์ หกสิบเก้า ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สจลอ.
จะเปิดโอกาสให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษาผู้ประกอบการนักลงทุนและหน่วยงานต่างๆ ได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ทดลองสัมผัสเทคโนโลยีใหม่ๆ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางนวัตกรรม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ อีกทั้งยังเป็นการสะท้อนบทบาทของ สจล.ในฐานะสถาบันการศึกษาชั้นนำที่มุ่งผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของภูมิภาค พร้อมส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้แรงบันดาลใจและมุมมองใหม่ในการสร้างอนาคตด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืนโดยจัดกิจกรรม เค เอ็ม ไอ ที แอล Future Innovation สองพันยี่สิบห้า ณ หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยาวัฒน์ วรบุญนาค ประกอบด้วยกิจกรรมสำคัญเช่นการประกวดนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ เจ็ดสิบสามส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขัน Sustainnovation Pitch สองพันยี่สิบห้า และการแข่งขันแนวคิดนวัตกรรมการเกษตรเพื่ออนาคต Pitching ซึ่งงานในครั้งนี้มีนักเรียนและนักศึกษาทั่วประเทศเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน โดยแบ่งเป็น สี่ กิจกรรมหลักประกอบด้วยกรุงศรี Universe X เค เอ็ม ไอ ที แอล เอช เอ ซี เค เอ ที เอช โอ เอ็น สองพันยี่สิบห้า การประกวดปลุกพลังความคิดพิชิตบัญชีม้ามีผู้สมัคร หกสิบเอ็ด ทีม การประกวดนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีระดับประเทศครั้งที่ สิบสาม มีผู้สมัคร สามร้อย ทีม การประกวดแข่งขันแนวคิดนวัตกรรมการเกษตรเพื่ออนาคต มีผู้สมัคร สามร้อยเจ็ดสิบ ทีม โครงการประกวดกิจกรรม Sustainnovation Pitch สองพันยี่สิบห้า มีผู้สมัคร สิบสาม ทีมผู้ชนะเลิศจะได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อีกด้วยผู้สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของ สจล.ได้ทาง Facebook Page เค เอ็ม ไอ ที แอล ได้ที่ลิงก์นี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เค เอ็ม ไอ ที แอล ออฟฟิเชียล และเว็บไซต์ทางการของสถาบัน ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ็ม ไอ ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช